ผมลองสินค้าที่สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นเมมโกงเกมนะครับ เป็นเมมบูตลงโปรแกรม Code Breaker นะครับ แล้วก็ cheat code นะครับ ไว้สำหรับเล่นผ่านช่อง usb นะครับของเครื่อง พี เอส ทู ด้านหน้านะครับ ใช้กับแผ่นไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เสียบเมมตัวนี้เข้าไปที่ช่องเซฟ พี เอส ทู เลยนะครับ แล้วทำการเปิดเครื่องนะครับ อย่าใส่แผ่นนะครับ ถ้าใส่แผ่นมันจะอ่านแผ่นเข้าเกมนะครับ มันจะไม่เข้าโปรแกรมนะ ส่วนนี้คือแฟลชไดรฟ์ที่ผมมีเกมอยู่ไม่ได้ให้ไปนะครับ แต่ว่าจะมาลอง test ให้ดูนะครับ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์คุณได้เลยนะครับ แนะนำให้ดูที่ผมอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ อย่าข้ามอย่าไปกระโดดดูคลิปล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะ วิธีการบูตสำหรับรุ่นนี้นะครับ กับโปรแกรมตัวนี้นะ เมนูนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาอื่นให้เปลี่ยนก่อนนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วให้กดกากบาทเข้าไปครับ มันจะโชว์รูปเมมเซฟนะครับ ให้กดกากบาทเข้าไปอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการบูตอยู่นะครับ ขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ไฟล์ทั้งหมดนี้คือไฟล์โปรแกรมอย่าไปลบ แม้กระทั่งจุดขาวๆก็ห้ามลบนะครับ ตัวเมมผมใช้พื้นที่ หกสิบสี่ เมกนะครับ เนื่องจาก แปด เมกทั่วไปของแท้มันลงโปรแกรมไม่พอนะครับ เราเลยใช้พื้นที่ที่เยอะขึ้น นะครับ เพื่อจะลงโปรแกรม ดังนั้นเมมนี้ไม่ใช่เมมแท้ มันจะมาเซฟเกมบางเกมไม่ได้ อย่างเช่น Resident Evil สี่ Burnout สาม จะเซฟไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมพวกนั้นใช้เมมแท้อย่างเดียวนะ กรณีเมมตัวนี้ใช้เซฟเกมได้นะครับ เวลามันเข้าเกมไปแล้วดึงเมม โกงตัวนี้ออกได้เลย แล้วคุณอยากจะใช้เมมเซฟคุณเพื่อเซฟเกมทำได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเมมเลยระหว่างที่เล่นเกมอยู่ นะครับ แต่ถ้าขั้นตอนการบูตอยู่แบบนี้อย่าไปดึงนะครับ อ่า กรณีถ้าเกิดคุณอยากเล่น Resident แล้วเข้าเกมไปแล้วเมมตัวนี้เซฟไม่ได้ก็ดึงออกครับ แล้วก็เสียบเมมของแท้หรือของคุณที่มีอยู่เสียบแทนได้เลยนะครับ โอเคนะ เพราะเมมนี้ไม่ใช่เมมแท้นะ อ่า เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กด วงกลม ไปเรื่อยๆ ถอยหลังครับ จนกว่าหน้าจอจะมืดแล้วหยุดกดครับ อ่าพอมันเข้าหน้าโปรแกรมแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้จากที่เห็นนี่คือแฟลชไดรฟ์ที่ผมลงเกมของผมนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ คุณก็เสียบแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์คุณนั่นแหละ เดี๋ยวเกมมันก็ขึ้นเองนะครับ อันนี้โชว์ให้ดูว่ามันสามารถเล่นเกมผ่านแฟลชไดรฟ์ได้ อ่านะครับ คราวนี้เราต้องการใช้ Code Breaker นะครับ ให้เลือกไปทางขวาครับ กดไปทางขวาครับ มันจะเลื่อนไปอีกหน้าหนึ่งเห็นไหมครับ เนื่องจากผมลงรูปไม่ได้นะครับ รูปมันต้องลงใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ดังนั้นเลยลงรูปไม่ได้นะ Cheat พี เอส P เอ่อ เจ เอ พี คือ เกมญี่ปุ่นนะครับ ก็คือหมายถึงเป็นโค้ดเกมสำหรับพวกเกมญี่ปุ่น ซึ่งใน Code Breaker จะไม่ไม่มีเกมญี่ปุ่นครับ แล้วก็ Cheat เอ็น ที เอส ซี ก็คือเกมระบบ เอ็น ที เอส ซี ของพวกอเมริกานะครับ ส่วน Cheat แล้วก็เป็น พี เอ แอล คือระบบ พาว ก็พวกเกมโซนยุโรปนะครับ ก็ต้องเลือกให้ถูกกับโซนแผ่นนะครับ ดูสังเกตมุมขวาของแผ่นนะครับ มันจะมีรูปสัญลักษณ์บอกเป็น เจ เอ พี เอ็น ที เอส ซี เป็น พาว ก็แล้วแต่นะครับ ดูที่ตรงนั้น ส่วน Code Breaker มันไม่ได้แยกครับ มันรวมอยู่ในนี้ให้เลยนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ Code Breaker ก่อนนะครับ เลือกที่ Code Breaker แล้วกดกากบาทสองครั้งเข้าไปเลยครับ กรณีนะครับถ้ากดมาคลิก Code Breaker แล้วหน้าจอมืดไม่ยอมเข้าตรงนี้นะครับ สาเหตุมันมาจากตรงนี้ครับ หนึ่ง ชิปที่คุณติดอยู่กับเครื่องเล่นแผ่นก๊อปนะครับ เป็นชิป Modbo เวลาเปิดเครื่องมันจะขึ้นโลโก้ Matrix พวกนั้นจะใช้กับตัวโปรแกรม Code Breaker ไม่ได้นะครับ สอง มาที่แฟลชไดรฟ์กับฮาร์ดดิสก์ที่คุณเสียบอยู่ครับ บางอันแฟลชไดรฟ์กับฮาร์ดดิสก์บางอัน มันทำให้ตัวโปรแกรมค้างนานครับ ดังนั้นมันเลยไม่เข้า แต่ถ้าคุณอยากรู้เข้าไม่เข้าคุณทิ้งไปชั่วโมงกว่าเดี๋ยวมันก็เข้าครับ ซึ่งมันนานเกินนะครับ ดังนั้นกรณีถ้าคุณเสียบฮาร์ดดิสก์แฟลชไดรฟ์ก่อนแล้วเข้าโปรแกรมตัวนี้แล้วมันไม่เข้าแบบนี้ นานมากแล้วยังไม่เข้านะครับ วิธีแก้คืออย่าเพิ่งไปเสียบมันนะครับ อย่าเพิ่งไปเสียบฮาร์ดดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์ไว้ก่อน ให้เปิดเครื่องเลือก Code Breaker จนมันเข้าหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกสูตรให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็กลับมาหน้าแรกแล้วค่อยเสียบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับโอเค อันนี้คือเข้าไป Code Breaker ได้แล้วนะ คุณก็กดเข้าไปเลยครับ X ที่ตัวปืน เลือกสูตร เช่นผมจะเลือก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ผมก็ดันไปทางขวานะครับ ก็เลือกสูตร เวลาเรากด X เปิดสูตรมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ในคลิปอาจจะไม่เห็นสีเหลืองนะ แต่สำคัญตรงนี้ครับ Enable Code ข้างบนต้องเปิดเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ ต่อให้คุณเปิดทุกอัน แต่คุณไม่เปิดอันบนให้เป็นสีเหลือง สูตรทั้งหมดไม่ติดนะครับ ดังนั้นเปิดกี่สูตรไม่รู้ อันบนต้องเปิดทุกครั้งนะครับ จำไว้ตรงนี้นะ ถ้าไม่เปิดไม่ติดนะครับ อ่า แล้วสูตรจะใช้ได้ไม่ได้ อันนี้ต้องไปลองเองนะครับ เพราะว่าสูตรผมไม่ได้เป็นคนใส่ แต่คุณอยากจะใส่เพิ่ม เพิ่มได้ครับ ดูจากคำอธิบายตรงนี้เขาจะบอกเรื่องเกี่ยวกับปุ่ม หรือไปดูตามคลิป YouTube ที่เขาสอนก็ได้ พวกโปรแกรม Code Breaker ต่างๆ เขาจะมีสอนวิธีการลงสูตรอยู่นะ อ่ะ โอเค เมื่อเราเลือกได้แล้ว สีเหลืองที่เราต้องการ แล้วข้างบนเปิดสีเหลืองด้วย ก็ให้กดปุ่ม Start มันจะกลับมาหน้านี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็เลื่อนมาที่ Start Game แล้วกดกากบาท มันจะแจ้งให้เราใส่แผ่นครับ คุณก็ไม่ต้องใส่ครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราเล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ดังนั้นผมไม่ใส่แผ่น ผมจะกดปุ่มกากบาทเลย เดี๋ยวมันจะกลับไปหน้าเลือกเกมอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บนึงขอผมทำอะไรหน่อยโอเคอ่าเห็นไหมครับมันกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมตรงนี้แล้ว คุณก็เลือกเกมนั้นเลย เช่นผมเลือก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ผมก็ต้องเข้า ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ ไม่ใช่ผมเลือก ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วผมไปเข้าดราก้อนบอล มันก็ไม่เข้านะครับ มันจะค้าง เพราะสูตรมันไม่ใช่กับเครื่องเกมนั้นนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูว่ามันจะดีดกลับ แล้วคราวนี้เราก็เลือกเกมได้เลยนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบูตให้ดูแล้วจะสอนวิธีการแบบมันไม่เข้า Code Breaker ให้ดูนะครับ อ่ะผมปิดเครื่องก่อนนะ ผมไม่เสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ผมไม่เสียบแฟลชไดรฟ์ไม่เสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่เสียบอะไรเลยนะ เสียบแต่เมมบูตนะครับ กรณีเครื่องคุณถ้าเสียบแล้ว เวลาเลือก Code Breaker แล้วมันไม่เข้าโปรแกรมนะครับ ก็ให้ดึงทั้งสองอย่างออกเลย ลองดูนะครับ อ่า เหมือนเดิมครับวิธีการบูตไปที่เบราว์เซอร์ มันจะโชว์รูปเมมนะครับ กดกากบาทเข้าไปแล้วก็กดวงกลมออกได้เลยนะ แต่อย่ากดเร็วนะ ให้นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยกดออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยกดนะครับ หน้าจอมืดแล้วหยุดกดครับ รอมันเข้าโปรแกรมครับ อ่ะพอมันเข้ามาแล้วไม่มีเกม เพราะผมไม่ได้เสียบเห็นไหมครับ ไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์ที่มีเกม มันเลยไม่มีเกมนะครับ อันนี้ผมพูดในกรณีที่คุณเข้า Code Breaker แล้วคุณเสียบแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์แล้วมันไม่ยอมเข้าโปรแกรมนะ เราก็ใช้วิธีนี้คือดึงมันออกก่อน อย่าเพิ่งไปใช้มันครับ โอเค ผมเริ่มมาที่ Code Breaker เลยนะครับ อ่าพอมันเข้ามาแบบนี้ใช่ไหม เรายังไม่ได้เสียบนะครับ เห็นไหมผมยังไม่ได้เสียบนะ โลโบโบนะ อ่าโอเค งั้นผมเลือกเกม เลือกสูตร อ่า เช่นผมจะเลือก ศูนย์ศูนย์เจ็ด everything นะครับ ก็เหมือนเดิม เปิดอะไรแล้วแต่นะครับ เปิดแล้ว ให้เลือก enable code กดกากบาทเปิดด้วย กดปุ่ม start แล้วก็กดมาที่ข้างหน้าตัว disk start game กด X X เรากลับมาหน้าเลือกเล่นเกมอีกรอบนึงครับ อ่าพอมันเข้ามาแล้วเกมยังไม่ขึ้น เพราะเรายังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์ถูกไหม เสียบเลยครับ พอเสียบเข้าไปแล้วรอสักครู่เกมมันจะขึ้นเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็เลือกเกมนั้นเลยที่เราเลือกสูตรเมื่อกี้แล้วก็เข้าเกมนะครับ นี่คือวิธีแก้นะครับ ถ้าคุณลองแบบนี้แล้วยังไม่ติดแสดงว่าเครื่องคุณตัวชิปคุณมันไม่รับกับตัวโปรแกรมนะทำยังไงก็ไม่ได้ครับนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับอย่างนั้นลองดูก่อนว่าถ้าเราเสียบแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์แล้วมันเข้า Code Breaker ได้ ก็ไม่ต้องเป็นต้องดึงออกก่อนนะครับอ่าโอเค งั้นต่อไปผมจะมาสอนใช้ ซี บี เออไม่ใช่ตัว cheat code นะครับอ่าสามตัวนี้ใช้งานเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะลองให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าอันนี้มันก็ เก้า นาทีละ ผมเลือกที่ Cheat เจ เอ พี นะครับ เป็นของญี่ปุ่น กดกากบาทเข้าไปเลยสองครั้งครับ อ่าพอมันเข้ามาแล้วเราก็เลือกเลยครับสูตรไหนก็ได้ ซึ่งของญี่ปุ่น มันจะจะดีตรงนี้ครับก็คืออย่างเช่นซานากุเซนโกกุบาซาร่านะครับ ซึ่ง อันนี้ มันเป็นของญี่ปุ่น Code Breaker ไม่มีสูตรนี้ครับ ไม่มีสูตรของเกมนี้เราก็สามารถใช้ได้นะครับ เช่นบาซาร่าฮีโร่สองนะครับ เวลาเราจะใช้งานให้กดกากบาทเข้าไปครับ ง่ายๆครับพยายามอ่านตรงนี้นะมันเขียนอยู่ปุ่มหนึ่งทำอะไรปุ่มอะไรทำอะไรนะครับพอกดเข้าไปเราเลือกเลยครับเลือดไม่ลดทำให้ตายไม่จำกัดอะไรแล้วแต่สมมติเราเลือกแล้วเป็นสีเหลืองแล้วขึ้นสีเหลืองแล้วในคลิปอาจจะไม่เห็นสีเหลืองอย่างที่ผมบอกนะ เหมือนเดิมครับ Master Code ไม่ต่างกับตัว Code Breaker เลย Enable Code อันนี้คือ Master Code ก็ต้องเป็นสีเหลืองด้วย ต่อให้คุณเปิดทุกอย่างหมดแต่ไม่เปิดอันบน สูตรไม่ใช้งานครับ อ่าผมกดให้มันเป็นสีเหลือง ทุกอย่างติดมาแล้วนะครับ กด Start ครับ มันจะกลับมาหน้าแรก เลือกที่ Start Game ซึ่งมันเลือกอยู่แล้วที่ Start Game แล้วก็แค่กดปุ่ม Start X แต่คราวนี้แหละ เราอย่าไปเลือกที่ Disk นะครับ ถ้าคุณเลือก Disk นั่นหมายถึงคุณต้องใช้แผ่นเล่น แต่เราจะเลือก Mem Boot นะครับ ให้เลือกแถวที่สองครับ เอ็ม ซี ศูนย์ Boot Boot นี่นะครับ เลือกอันนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดกากบาท มันถึงจะกลับมาหน้าเลือกเกมอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวนะทำไมมันค้างเดี๋ยวผมขอลองใหม่อีกรอบนึง ผมกดเลยผิด เดี๋ยวขอลองอีกทีครับ ผมน่าจะกดปุ่มผิดที่นี้กดปุ่มอะไรเนี่ย ไม่ได้กดปุ่ม X หรอ อ๋อ ลืมไป ที่มันค้างที่นี้ข้อเนื่องมาจากผมเลือกตัว ผมไปเข้าตัว Code Breaker ก่อนนะผมเข้าดูใหม่นะครับ cheat code นะ ผมไปเข้าจาก Code Breaker แล้วไปเลือกสูตรของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด จำได้ไหมครับ แล้วผมไม่ได้ไปปิดเปิดเครื่อง ผมมาเลือก cheat code เลย มันเลยทำให้เราไปค้างกับตัวโค้ดโกงของ Code Breaker อยู่นะ อ่านะครับ ประมาณนี้นะ มันก็เลยค้าง อ่ะ ผมลองให้ดูใหม่นะครับ เข้ามาแล้วกด Start อ่า Start เกมกด X เลือก boot นะครับ เอ็ม ซี ศูนย์ boot boot แล้วลองกดดู เห็นไหมครับ มันจะเข้าแบบนี้นะ ซึ่งที่นี้ผมลืมไป ผมต้องปิดเปิดเครื่องก่อน แต่ผมไม่ได้ปิดเปิดเครื่อง ผมเข้า Code Breaker แล้วผมไปลอง cheat code เลย มันเลยเป็นโปรแกรมตัวกันสองอันซ้อนนะครับ โปรแกรมมันเลยค้างนะ อ่า แต่ถ้าเราปิดเปิดเครื่องใหม่ไม่มีปัญหานะครับ พอดีผมลืมไปนะ โอเค ก็กลับไปละ เราก็เลือกเกมที่เราเลือกสุดเมื่อกี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ไปปิดเปิดเครื่อง แต่ผมดันไปกดขวาแล้วก็เลือกโปรแกรมชีตเลย มันก็เลยค้างอ่ะ ก็โอเคนะครับ ตัว เมมโกงเกมไม่มีปัญหานะครับ เล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์นะครับ